ไม่ถึงคราวตาย มันไม่ตายหรอก ถ้าถึงคราวตาย จะไปอยู่ที่ไหน ก็หนีไม่พ้น จะรวยหรือจน ก็ไม่พ้นความตาย ให้รีบสร้างความดีเอาไว้ โอวาทธรรม จากหลวงพ่อชา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงาทุกท่านคะ ขึ้นชื่อว่าความโกรธนั้น ย่อมไม่ส่งผลดีต่อตัวเรา และคนรอบข้างเลยค่ะ เพราะการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกและอบอุ่นใจ ถือเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่ง เมื่ออยู่รวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป มักจะมีการสื่อสารเกิดขึ้น วิธีการสื่อสารที่ดีนั้น จะต้องออกมาในเชิงบวก เปิดเผย ตรงไปตรงมา เต็มไปด้วยความจริงใจ อีกทั้งยังต้องแฝงด้วยความรัก และความปรารถนาดี และเพื่อบรรยากาศอันดี ควรมีรอยยิ้มให้แก่กันและกัน ความอบอุ่นใจจะได้บังเกิดขึ้น รอยยิ้มและมิตรภาพจะเป็นกาวใจชั้นดี เชื่อมกันและกัน ทำให้สามารถขจัดปัญหาการกระทบกระทั่ง ความไม่เข้าใจกัน ถ้ามีความเอื้อเฟื้ออาทร เอาใจใส่ต่อกัน ให้การสนับสนุนกันในการทำความดี ก็จะยิ่งผูกพันแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้น เพราะสายใยแห่งบุญจะเป็นตัวเชื่อมประสานที่เหนียวแน่น มั่นคงถาวรยิ่งกว่าสิ่งใดๆ ฉะนั้นให้หมั่นสั่งสมบุญให้มากๆ ทั้งทาน ศีล ภาวนา ให้ถึงพร้อม ดังวาระแห่งพุทธสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่า บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อฆ่าความโกรธได้แล้ว ย่อมไม่เศร้าโศก แน่ เทวดา พระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญ การฆ่าความโกรธ อันมีรากเป็นพิษ มียอดหวาน เพราะบุคคลฆ่าความโกรธนั้นเสียแล้ว ย่อมไม่เศร้าโศก ความโกรธ เป็นประดุจไฟ เผาลนจิตใจ ให้เร่าร้อนอยู่ไม่เป็นสุข ก่อให้เกิดโทษภัยร้ายแรงตามมา ผู้ที่มีสติ ข่มความโกรธไว้ได้ ไม่ไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไม่กระทบกระทั่ง จะอยู่เป็นสุข ไม่มีเวร มีภัยเบียดเบียน จะไม่เศร้าโศก จะมีแต่ความชื่นบาน การอยู่ร่วมกันกับบุคคลหมู่มากนั้น ควรอย่างยิ่งที่ต้องระมัดระวัง เรื่องคำพูด อย่าให้มีการบาดหมางกัน ต้องรู้จักประนีประนอม บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น อย่าเอาแต่ใจตัวเอง หรือเห็นความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ ต้องมีเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ ให้เอาส่วนรวมเป็นหลัก อยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการคิด พูด ทำ ต้องประกอบด้วยจิตที่มีเมตตา มีสิ่งใดก็แบ่งปันกัน มีศีล มีทิฏฐิเสมอกัน เช่นนี้การทะเลาะวิวาทจะไม่เกิดขึ้น ครั้งที่สมเด็จพระชินสีห์ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม มหาวิหาร พระองค์ ประทานพระธรรมเทศนา โดยปรารภถึงภิกษุผู้มักโกรธรูปหนึ่งว่า เพราะความมักโกรธเอาแต่ใจ ไม่รู้จักยอมกัน จึงมีผลร้ายทำให้ส่วนรวมเดือดร้อน และเดือดร้อนไปถึงนักปราชญ์ในกาลก่อน ถึงขั้นต้องถูกขับไล่ให้ไปอยู่ในที่ที่ไม่สะอาด เต็มไปด้วยคูถถึง3 ปี จากนั้น พระองค์ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า ในอดีตกาลที่ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีนาคราชตนหนึ่ง ชื่อมหาทัตทระ เป็นบุตรของพญานาคที่มีนามว่าสุรทัตทระ ในทัตทระนาคพิภพ ซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ น้องชายของมหาทัตทระ ชื่อว่าจุลทัตทระ เป็นผู้มักโกรธ เอาแต่ใจ ถ้าไม่พอใจนาคใด ก็เที่ยวทุบตีรังแกนาคหนุ่มทั้งหลาย รวมไปถึงบ่าวไพร่บริวาร ด้วยอัธยาศัยที่มีอคติมานะ เอาแต่ใจตัวเอง ใครจะกล่าวตักเตือนก็ไม่ได้ พญานาคผู้เป็นบิดาก็อิดอ่อนใจเหลือเกิน อยากจะแก้นิสัยที่ไม่ดีของลูกชาย แต่ไม่รู้จะทำเช่นไร ครั้งหนึ่ง จุลทัตระได้ก่อเรื่องขึ้น พญานาคบิดาก็ทรงพิโรธ จึงมีอุบาย ให้ขับไล่จุลทัตระออกจากนาคพิภพเพื่อเป็นการสั่งสอน แต่มหาทัตระผู้เป็นพี่ชายได้ทูลขอไว้ ครั้นต่อมาก็ไปทำเรื่องอีกจนได้ นาคพี่ชายช่วยพูดทัดทานบิดาไว้อีก พอถึงครั้งที่สามไปทำเรื่องร้ายแรง ทำให้นาคส่วนใหญ่ต้องเดือดร้อน ครั้งนี้ทัดทานไว้ไม่อยู่ ทางนาคพี่ชายและน้องชายก็ถูกบิดาขับไล่ให้ไปอยู่ด้วยกัน ในที่ที่เต็มไปด้วยคูถหรืออุจจาระของสกปรกไม่สะอาด ใกล้กรุงพาราณสี ถูกกักบริเวณ โดยมีกำหนดเวลาเป็นระยะเวลา3 ปี นาคสองพี่น้องพากันเศร้าโศก เดือดร้อนใจ ไม่สบายใจ หวาดระแวงที่ต้องมาอยู่ในถิ่นมนุษย์ ต้องถูกเด็กชาวบ้าน วิ่งไล่ขว้าง ปาท่อนไม้บ้าง ก้อนหินบ้าง บางก็พูด ดูหมิ่นเยาะเย้ย ถักถางว่า ไอ้นี่มันตัวอะไร จะไปไหนก็ต้องเลื้อยคลาน เอาตัวถ่ายไป ตัวก็โต ทั้งหนักทั้งใหญ่ มีแต่หางเรียวเล็ก เที่ยวหากินขบกินเขียดเป็นอาหาร เมื่อจุลทัตระได้ฟังคำดูหมิ่นเช่นนั้น รู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นมาก ทนไม่ไหว จึงบอกกับพี่ชายว่า เด็กเหล่านี้ไม่รู้อานุภาพของพวกเรา ไม่รู้ว่าเราเป็นชาติอสรพิษ จึงสบประมาท กล่าววาจาเช่นนี้ เราต้องพ่นพิษให้เด็กเหล่านี้ถึงความพินาศ ฝ่ายพี่ชายจึงตักเตือนน้องว่า ธรรมดาผู้ที่ถูกขับไล่จากที่อยู่ของตน ต้องเร่ร่อนไปอยู่ถิ่นอื่น ควรสร้างฉางใหญ่ไว้ให้ใส่คำด่า คำสบประมาทของคนหยาบคายทั้งหลาย ที่ใดไม่มีผู้รู้จักชาติ ตระกูล ยศศักดิ์ และสมบัติของเรา ที่นั่นไม่ควรมีมานะถือตัว ควรเจียมตัว ไม่ให้ใครรู้จักฐานะของเรา จึงจะเป็นการดี ผู้มีปัญญาจะมีเดชานุภาพ สักปานใด เมื่อตกอยู่ต่างถิ่น ก็ควรจะอดทนต่อการดูหมิ่น แม้แต่คำพูดข่มขู่ของพวกทาสก็ต้องอดทน เมื่อนาคพี่ชายสั่งสอนดังนี้แล้ว นาคน้องชายก็ค่อยๆสงบลง พยายามฝึกหัดปฏิบัติตามโอวาทของพี่ชาย โดยประพฤติตัวระงับความโกรธ ข่มใจสงบสติอารมณ์ตลอดมา จนกระทั่งครบ3 ปี เมื่อครบกำหนดแล้ว พญานาคบิดารับสั่งให้เข้าไปยังนาคพิภพตามเดิม ตั้งแต่นั้นมา นาคผู้น้องก็สิ้นมานะ ไม่มักโกรธ ว่าด่า ทุบตีเบาไพร่บริวารอีกต่อไป ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเรื่องในอดีตแล้ว ทรงแสดงอริยสัจสืบไป เมื่อจบอริยสัจ ภิกษุผู้มักโกรธ เอาแต่ใจ ได้บรรลุอนาคามิผล จากนั้นพระพุทธองค์จึงประชุมชาดก ยกบุคคลขึ้นประกาศว่า จุลทัตนคราช ผู้น้องชายในครั้งนั้น คือภิกษุผู้มักโกรธนี้ ส่วนนาคพี่ชาย คือเราตถาคตเอง จากเรื่องนี้เราจะเห็นโทษของความมักโกรธอย่างน้อยสองสถานคือ 1. ทำให้ไม่เป็นที่รัก ผู้อื่นเกิดความเอื่อมระอาเบื่อหน่าย 2. ทำให้ตัวเองได้รับความทุกข์ อีกทั้งยังพลอยให้คนอื่นได้รับทุกข์อีก ด้วยเหตุนี้เราพึงสังวรไว้ว่า ความโกรธจะทำลายทั้งตัวเองและมิตรสหาย เหมือนไฟที่เผากายและใจให้ไหม้เกรียม อาการหุนหันพลันแล่น พูดจาด่าว่าหยาบคาย ดูถูกดูหมิ่น สบประมาทผู้อื่น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะธรรมดาคนเราไม่ชอบคำด่า คำว่า และคำเหน็บแนม ทุกคนชอบฟังคำพูดที่ไพเราะจริงใจ เป็นคำยกใจ ฟังแล้วสบายหูสบายใจ ดังนั้นไม่ควรที่ใครจะถือเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ ให้ถือเอาความถูกต้อง ถือความดีงาม เอาความดี อบอ้อมอารีเป็นหลัก จะพูดจาอะไร ต้องตรองให้ดี คิดให้มากก่อนพูด อย่าให้กระทบกระเทียบกับใคร ให้อดทน อย่าให้ความโกรธออกนอกหน้า ต้องมีเมตตาอ่อนโยน มีความกรุณา เอื้ออาทรต่อกัน ให้อภัย อย่าทำตัวเป็นคนประเภท ยอมหัก ไม่ยอมงอ ดื้อรั้น จนไม่ฟังใคร มากด้วยอคติมานะ เพราะถ้าทำเช่นนี้ จะไม่เป็นที่รักของคนอื่น ถ้าจะให้เป็นที่รัก ต้องไม่มักโกรธ จึงจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวา ให้ฝึกหัดข่มใจ ข่มความโกรธ และขจัดออกไปอย่าให้เหลือ วิธีการที่ดีที่สุด คือต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ฝึกใจให้หยุดนิ่ง เป็นวิธีหยุดความโกรธที่ได้ผลที่สุด ทั้งยังได้บุญ การทำใจหยุดนิ่งนั้น ฝึกสติควบคุมใจให้อยู่กับตัวเรา ใจที่สงบย่อมนำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นในทุกๆวันให้เราฝึกเจริญสมาธิภาวนา อย่างน้อยที่สุด ฝึกใจของเราให้กลับมาอยู่ที่ตัว กลับมาอยู่ที่ตัวเอง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ